ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีและกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะ ถ้าใครอยากเข้าบ้านหลังที่ 3 ของแอดบีนะคะ ให้กดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์แอดบีจะ เปิดบ้านรอไว้กดเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรับแค่ 900 กว่าคน เอ้ย 500 กว่าคนนะคะ 500 คนนะ ก็บ้านหลังใหม่อยากให้บ้านเต็มไวๆนะ ก็ให้ทุกคนเข้ามานะ FC จ๋านะคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้แอดบีจะมาลงนิเคอิเช้าวันที่ 6 ให้นะ เราจะให้ทุกคนนะคะ ลูดนะ วิ่งลูด เอาเป็นเด่นดีกว่านะ เด่น นะคะ 82 นะคะ 82 วินนะคะ วินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันกับ 82 ให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ วินให้เป็น 3 4 5 นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนตามนี้เลย แล้วเราขอปรับให้มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะ มันจะได้ดูสวยงามและตัวใหญ่มากขึ้นสำหรับคนที่สายตาไม่ดีอาจจะมองเห็นนะคะ แล้วเลข 3 ตัวขอให้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงนำโชคนะคะ เราจะให้เป็น 8 3 5 นะคะ 8 แล้วก็ 3 5 นะคะ 8 3 5 ตามนี้นะคะทุกคน เอาประมาณนี้น่าจะสวยงามนะคะ น่าจะสวยงาม เราล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะย้ายที่นะ แล้วเลข 2 ตัวจะให้เป็น 24 23 แล้วก็ 25 นะคะ นะ 24 23 แล้วก็ 25 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วถ้าใครนะไม่อยากจะเป็นผู้ตาม อยากจะเป็นผู้นำให้ทุกคน ตัดสินใจซื้อหนังสือสูตรคำนวณหวยหุ้นของ SB นะ ตัวนี้นะคะ มันเป็นสูตรคำนวณหวยที่ SB ใช้ตลอดนะ ใช้ตลอดในราคาเล่มละ 399 นะคะ ถ้าใครไม่อยากเป็นผู้ตามให้สั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ เลขและก็สูตรจะตรงเดียวกันกับที่ SB ลงเลยนะคะ ที่ SB ใช้ประจำแต่ว่า SB จะวันนั้น SB จะเลือกใช้สูตรไหน ก็แล้วแต่ SB นะ แต่ว่า ในเล่มนี้แหละที่แอดบีใช้นะคะ ต่อมานะคะจีนเช้านะ จีนเช้าของวันที่ 6 นะคะเราจะให้ทุกคนเด่น นะคะ ลืมเปลี่ยนสี เด่น 1 กับ 2 นะคะ แล้วก็ 2 ตัววิน 3 4 5 เหมือนกันนะคะ ตัววินจะเป็น 3 4 5 นะ ทุกคน แล้วตัวเจาะ เลข3ตัวจะให้เป็น2 4 3 2 4 3 นะคะเลข3ตัวจะให้เป็น 2 5 2 3 2 4 แล้วก็ 2 4 นะ ก็จะได้ประมาณนี้ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะ ต้องจัดองค์ระเบียบสักหน่อยเพราะว่าแอดบีเพิ่งจะมา ลงให้นะคะพอมีเวลาก็อยากจะลงให้ทุกคนนะคะ โอเค เพิ่มความสวยงามอรรถรสของรูปภาพหน่อยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นฮังเส็งเช้าของ วันที่ 6 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง เด่นดีกว่า 53 นะ แล้วก็วิน 4 7 6 4 7 6 นะคะตามนี้นะคะ แล้วก็เลข3ตัวจะให้เป็น3 5 7 แล้วเลข2ตัวให้เป็น36 37 34 36 37 34นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วอย่าลืมนะคะแอดบีจะเปิดบ้านรอนะคะใต้คอมเมนต์คลิปนี้ให้ทุกคนนะคะทำการกดเข้าไปได้เลยในใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนไม่อยากจะเป็น ถ้าใครที่คำนวณไม่เป็นนะคะหรือว่าพอคำนวณได้ก็สั่งซื้อ หนังสือแอดบีได้นะคะ เราต้องเป็นผู้นำนะคะ ถ้าเราได้เป็นผู้นำเราก็จะดีแล้วบางทีเราอาจจะว่า มีเวลาอยากจะเล่นหุ้นไหนเราก็คำนวณและคิดไปเลยก่อนที่จะคำนวณให้เราคิดเอาเลขผลออกมาสัก5รอบและคำนวณดูว่าสูตรไหนไหลนะคะถ้าสูตรนี้ไหลก็ใช้สูตรนั้นไปเลยนะคะพอสูตรนี้หลุดเราก็เปลี่ยนไปใช้สูตรอื่นวนกันไปวนกันมานะคะในเล่มนั้นแหละค่ะสูตรนะคะ งั้นคลิปนี้เช้านี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆและปังๆกันทุกคนนะคะ